สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล นะคะวันนี้ก็ มา ปอกหวายกันนะคะ เพื่อที่จะ อ่อมนกอ่อมหนูเนาะ ของเรานะคะ มันก็จะเหี่ยวๆหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาพ่อมาต่อยออกมาจากภูเขาวันนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าคนหาหวายมันตัดหวายเป็นไหมเนี่ย หน่อนี้ ไม่ได้เลยพี่น้องยอดนี้ แสดงว่าตัดไม่เป็น นี้ ได้แต่ยอด แล้วอันนี้ อันนี้ก็น่าจะได้แต่ยอดนะคะ จะได้กินไหมพี่น้อง
อ่ะ วันนี้ก็ หลังจากที่ปอกหวายเนาะ
อืม
นะก็ จัดเมนูเลยนะฮะ
อ่อมหนู
อ่อมหนู
กับอุ่นแกงหน่อไม้
นะ อ่อมหนูนะครับพี่น้องนะกับ แกงหน่อไม้นะครับ
เมื่อคืน
อืม
ได้ถูกแล้ว
ใส่อะไรใส่หวายที่พ่อไปหา แถว
ยอดหวาย
อืมใส่
มีแต่ยอด
ใส่ยอดหวาย
อืมหน่อหนึ่งได้เท่านี้
อืม อืม
ได้เท่านี้นี่หน่อหนึ่ง
อืม
สูงสุดก็ได้สามอัน มันไม่พอแกง
เดี๋ยวมันก็ขมปี้เลยนะเฮ้ยกบมันเป็นอะไรเนี่ย
ตรงไง
มันท้องไหน นี่ครับกบ
สงสัยวันนี้ไอเดียจะปิ้งกิน
ใช่เพราะว่า ผมไปหาเมื่อคืนนี้ได้ตัวหนึ่งเนาะ นี่ กบให้ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวให้น้องไอเดียเนาะ
เป็นยูทูบแล้วบอก
ปิ้ง เปลี่ยนแล้ว นะฮะ อ่อมนก
รอให้มันสุกก่อน
ไม่ใช่อ่อมไม่ใช่อ่อมนกอ่อมหนู
อืม
นกอะไรจะไม่อ่อม
ไก่น้อย
<laughs> อืม
เสียงดังเสียงดัง
ส่วนพ่อตาก็ เจียเสียมเนาะ
อ่าพี่น้องเราก็ใส่มะเขือใส่ หวายใส่สารลงไปแล้ววันนี้ แกงรวมมิตรนะคะ เราชิมก่อน รอข้าวเบื่อกับมะเขือสุกนะคะ กับข้าววันนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้อง อ่อมหนูใส่หวายใส่มะเขือใส่สารนะคะ สามอย่างเนาะ รับรองอร่อยแน่นอนนะคะ ส่วนหวายก็ได้เฉพาะยอดนะคะหัวไม่มี นะตรงกลางไม่มีนะยอดเนี่ยโอ้โหมาเต็มคาราเบล นะหวายหนึ่งหวายหลายยอดนะ ได้แค่ไม่กี่คำนะคะ ใส่ผัก คุณตูลงไป นี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะพี่น้องนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ